ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับ ผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับ บนเบราว์เซอร์ บน PC และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด PC ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหม24 ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น AFK Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone ใช่ไหมกดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม AFK Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะ แล้วก็ดูครับลิงก์ดาวน์โหลดนะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย 20 บาทนะครับ แล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ PC อย่าลืมใส่โค้ด AFK000 นะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกัน เจอกันครับ โอเค ผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับ วันนี้ที่ผมภูมิจากเพจ AraFamily กิจเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Path of Exile ภาค 2 นะครับ ในคลิปนี้ผมจะเอาข้อมูลจากทาง Official หลักเนี่ยมาบอกเพื่อนๆ ทุกคนที่รอคอยเกม POE 2 เนาะที่จะเปิด Early Access ในวันที่ 16 พฤศจิกาเวลาตี 2 ตามเวลาไทยเนาะถ้าเป็นเวลาอเมริกาเนี่ยก็จะเป็นวันที่ 15 พฤศจิกานั่นเองนะครับข้อมูลตัวนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากดูเองเนี่ยพิมพ์คำว่า POE แล้วกดเข้ามาที่ลิงก์ที่เป็นตัวของเว็บไซต์หลักของ Path of Exile นะครับแล้วถ้ามันเป็นภาษาไทยเนี่ยนะครับเราจะยังไม่มีข้อมูลของตัว POE 2 นะเราต้องกดไปเป็นภาษาอังกฤษครับอยู่ข้างบนเนาะสังเกตครับข้อมูลล่าสุดเนี่ยของ Early Access เนี่ยของ POE 2 เนี่ยอัปเดตเมื่อวันที่ 1 ตุลาก็คือวันนี้นี่เองนะครับ 1 ตุลามาเป๊ะๆเลยนะครับเนาะแล้วก็ข้อมูลนี้เดี๋ยวผมจะอ่านให้เพื่อนๆฟังแล้วเรามาสรุปกันอีกทีหนึ่งนะครับ ในอีกประมาณ 1 เดือนจากนี้เราจะทำการถ่ายทอดสดที่ครอบคลุมเนื้อหาทั้งหมดของ Early Access สำหรับ Path of Exile 2 และวิธีที่คุณจะได้รับสิทธิ์ในการเข้าร่วม เราจะไม่เปิดเผยข้อมูลมากนักในตอนนี้ แต่เราจะชี้แจงเช่นเดียวกันกับ Fall of Oria สิทธิ์ในการเข้าร่วม Early Access จะได้รับโดยการซื้อ Support Pack ใหม่ที่มีคีย์ Support Pack ใหม่เหล่านี้จะถูกเปิดเผยในระหว่างการถ่ายทอดสด ผู้เล่นที่ถูก ผู้เล่นที่ถึงเกณฑ์การสนับสนุนตลอดชีพใน Path of Exile 1 จะได้รับการเชิญให้เข้าร่วม Early Access โดยไม่จำเป็นต้องซื้อคีย์เราแทบจะรอไม่ไหวที่จะบอกคุณเกี่ยวกับ Early Access ให้คุณทราบเร็วๆนี้ อันนี้เรามาสรุปโดยรวมเลย อันดับแรกนะครับ ปัจจุบันวันที่ 1 ตุลาใช่ไหม เขาบอกว่าภายในเดือนหน้าเนี่ยจะมีการถ่ายทอดสดที่ครอบคลุมเนื้อหาของ Early Access ทั้งหมดของ POE 2 และจะบอกวิธีที่เราจะได้รับสิทธิ์ในการเข้าร่วม ก็คือผมคิดว่าเนาะตัวเกมจะเปิดประมาณ 16 พฤศจิกาใช่ไหม ตัวเกมเนี่ยน่าจะถ่ายทอดสดประมาณไม่เกิน 10 พฤศจิกประมาณนั้นนะครับ แล้วคราวนี้ปัจจุบันยังไม่เปิดเผยข้อมูลมากนักใช่ไหมไอ้ Fall of Oria เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นการ ทดสอบของ POE 1 หรือเปล่านะไม่แน่ใจเนาะแต่ว่าหลักๆเลยเนี่ยเราจะเปิด Early Access หรือว่าเราจะได้รับสิทธิ์เข้าร่วม Early Access ได้เนี่ยเราต้องซื้อ Support Pack ของเขา แต่ถ้าใครเติมเงินถึงเกณฑ์ที่กำหนด ที่แบบจะได้รับการสนับสนุนตลอดชีพของ POE 1 เนี่ยก็คือคุณต้องเติมเงิน 500 US ดอลลาร์ใช่ไหมจะได้รับสิทธิ์สนับสนุนตลอดชีพของ POE 1 นะครับ คนที่เติมเงินใน POE 1 500 US ดอลลาร์เนี่ยจะได้รับสิทธิ์ในการเล่น Early Access แบบไม่จำเป็นต้องซื้อคีย์ในการซื้อ Support Pack ใหม่เลย เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่แบบเติมเงินถึง 500 US ดอลลาร์ใน POE 1 เนี่ยคือคุณต้องไปซื้อแพ็คใหม่ใน POE 2 ซึ่งผมก็น่าจะเป็นหนึ่งในนั้น ประมาณนี้แล้วกัน และก็ปัจจุบันนี้นะครับ ถ้าเราจะมาพูดก็คือ Support Pack เนี่ย ในปัจจุบันนะ มันจะมีราคาประมาณนี้ 30 US ดอลลาร์นะครับ อันนี้คือ Support Pack นะ 60 US ดอลลาร์ 90 US ดอลลาร์ แล้วก็จะมาเป็น 100 US ดอลลาร์ 160 US ดอลลาร์ 240 US ดอลลาร์ 480 US ดอลลาร์ แล้วจะมีอีกแพ็คหนึ่งที่เป็นแพ็ค Limited 480 US ดอลลาร์เหมือนกันจะเป็นแพ็คปีกที่สามารถลอยได้ใช่ไหมแล้วก็ตัวนี้ครับ สังเกตแพ็ค 480 เนี่ย จะเป็นตัวละครที่แบบเป็นบอสใน POE ภาค 2 เนาะ หลักๆทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยแพ็กเกจจะมีราคาประมาณนี้ ถ้าจะให้ผมคาดเดาแล้วกันเนาะคาดเดาเนี่ย ผมคิดว่าตัว POE เนี่ยอาจจะไม่ขายแพ็คในราคาที่แพงเท่า Diablo 4 Diablo 4 ตอนเริ่มต้นเนี่ยจะมีแพ็กเกจราคา 69.99 89.99 99.99 ซึ่งราคาเนี้ยมันขายได้เพราะว่า Diablo มันเป็นซีรีส์ที่ประมาณ 20 กว่าปีเกือบ 30 ปีแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาเลยสามารถเปิดขายราคานี้แล้วมีคนซื้อได้อะอันหลักๆเลยคือมันประมาณนี้ แต่ POE เนี่ยผมคิดว่าเขามาในระดับที่เกือบเกือบตำนานแล้วนะ ตัวเกมภาคหนึ่งเนี่ยก็เปิดปี 2013 ใช่ไหมประมาณ 11 ปีแล้วแต่ว่าถ้าจะไปขายในราคานั้นผมคิดว่าคนก็อาจจะแบบ ตั้งข้อสงสัยอยู่ เป็นไปได้นะสำหรับผมนะครับ อาจจะขายในราคา 30 US ดอลลาร์เป็นแพ็คเริ่มต้นของ Support Pack เลยนะครับ แล้วก็จะมีแพ็กเกจ 60 US ดอลลาร์ประมาณนี้ หรืออาจจะมีแพ็กเกจ Limited ที่เป็น 90 US ดอลลาร์เหมือนกันก็ได้ หลักๆผมว่า 3 แพ็คนี้มีโอกาสที่น่าจะเป็นแพ็คในราคานี้นะ อันนี้คือต้องบอกก่อนว่าเป็นการคาดเดาของเราแล้วกัน เพราะว่าถ้าเริ่มต้นมาเขาขายในราคาแบบประมาณแบบโอ้160 US ดอลลาร์หรือว่า 480 อะไรอย่างเงี้ย คือ 15,000น่ะ คือมันจะมีแพ็คที่เราเติมใน PoE 1 อยู่นั่นแหละ คือมันมีคนที่ support อยู่นะ แต่ว่าถ้าคุณจะเอามาขายเพื่อให้คนลองเล่น Early Access อ่ะ แล้วคุณตั้งราคาในราคานี้นะ ผมคิดว่ามันเป็นเฉพาะทางสำหรับคนที่อยากลองเล่นหรือไม่ก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ไปเลยอ่ะ คนธรรมดานี่คือฝรั่งยังร้องนะผมว่าน่าจะแพงไป เพราะฉะนั้นเริ่มต้นถ้าเราอยากแบบได้มีคนเข้ามาเล่น อย่างที่บอกเนาะ Early Access มันคือการที่แบบเล่นก่อนเปิดตัวจริง ก็คือเป็นการเล่นจริงไปเลย แต่มีการอัปเดต อัปเดต อัปเดต จนเป็น patch ที่มันเต็มแล้วก็คือ 1.0 เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องการให้คนปกติมาเล่น แล้วก็มาออกความคิดเห็นช่วยว่าตัวเกมมันดีไม่ดีต้องปรับปรุงยังไง เพราะฉะนั้นผมคิดว่าราคาสมเหตุสมผลคือ 30 กับ 60 นะครับ เพื่อที่จะให้คนอื่นอ่ะซื้อเข้ามาเล่นไง ประมาณนั้น ราคา 30 ดอลก็ประมาณ 1,000นะประมาณนั้น 1,000 นะครับ ราคา 60 ดอลก็ประมาณ 2,000 นะครับ ราคา 90 ดอลก็ประมาณ 3,000 ประมาณนั้น มันก็ยังแบบอยู่ในเกณฑ์ที่ เออโอกูก็คิดว่าน่าจะซื้อมาเล่นได้นะ อะไรประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ตอนแรกอ่ะมีเพื่อนๆคนไทยหลายๆคนได้ไปเล่นเกมตัว POE 2 ในงานโตเกียวเกมโชว์วันที่ 26 กันยาใช่ไหมครับ และหลายคนเขาบอกว่าตัวเกมเนี่ยจะเป็นการจ่ายเงินเพื่อให้ได้เล่นใช่ไหม ผมก็เลยแบบคิดแล้วว่า เฮ้ย เพราะว่าเริ่มต้นเนี่ยมันจะมีข่าวลือว่าเราต้องเติม 500 US ดอลลาร์ในภาคหนึ่งถึงจะได้เข้าเล่น ซึ่งผมอ่ะไม่ได้ติดใจหรอกกับการเติมเงิน 15,000 แต่คือผมอ่ะไม่ได้กะว่าจะเล่นภาคหนึ่งไง ผมลองแบบทำใจเข้าไปเล่นภาคหนึ่ง3-4 รอบแล้วอ่ะ คือมันอัปเดตเยอะเกินจนผมงงอะไรประมาณนั้น เออผมเคยเล่นตั้งแต่ปีแบบ 2013 2014 ตอน Garena เอาเข้ามาแล้วมันก็ปิดไปอ่ะ นอกนั้นก็คือไม่ได้เล่นเลย แล้วก็เพิ่งกลับมาเล่นแล้วก็เลยไม่ไหว ก็เลยคิดว่าพอมันมีข่าว POE 2 อ่ะ ก็เลยคิดว่าโอเค งั้นเรามาเริ่มต้นใน POE 2 แล้วกัน แล้วก็ไปซื้อ Diablo 4 มาเล่นก่อน ซึ่ง Diablo 4 ผมซื้อเล่นได้ 6 วัน ผมไม่เล่นอีกเลย แม่งกากมากช่วงแรก แต่ปัจจุบันมันดีแล้วใช่ไหมแต่ว่ามันออก expansion ใหม่อ่ะ ราคามันก็ยังแพงอ่ะ ผมก็เลยยังไม่กล้าซื้ออยู่ดีนะ แล้วก็ POE 2 อ่ะ มันอัปเดต มันมีภาษาไทยไง มันต่างกันกับ Diablo 4 ที่ Diablo 4 แม่งแพง ไอ้เหี้ยไม่เท่าไหร่ ไม่มีภาษาไทยด้วย เกมนี้นะครับ ถ้าเปิด จริงก็คืออัปเดต patch 1.0 น่ะตัวเกมจะเป็นเปิดให้เล่นฟรีเหมือนเดิม แต่ Early Access อ่ะก็ต้องเป็นจ่ายเงินเพื่อเข้าไปเล่น เพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากเล่นก่อนคุณจ่ายเงินเข้าใจไหมเพื่อให้คุณได้ทดสอบก่อน พอมันเปิดจริงคนที่ไม่ได้รีบอาจจะประมาณครึ่งปีหรือ 1 ปี อัปเดต patch 1.0 เปิดจริงปุ๊บคุณก็เล่นฟรีเหมือนกันประมาณนั้น แต่สำหรับผมอ่ะผมคิดว่าตัวเกมมันมีSupport Pack ให้ซื้อ Support Pack มันก็จะได้ตัวของเหรียญตัวเนี้ยในการเอาไปซื้อคลังเก็บ currency เก็บนู่นเก็บนี่เก็บนั่นซื้อตัวของสกง skin ได้ใช่ไหมแล้วก็มันยังมีสกง skin อะไรมาเพิ่มเติมให้อะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอย่างไงมันก็คุ้มในการที่เราจะเล่นยาวๆ เพราะฉะนั้นถ้าเราจ่ายเงิน 1,000 2,000 3,000 แล้วตัวเกมมันมีภาษาไทยด้วยอ่ะผมคิดว่ายังไง POE มันก็ค่อนข้างคุ้มในการเล่นอะไรประมาณนี้ ดีไม่ดีอ่ะเดี๋ยวค่อยไปเล่นอีกทีหนึ่งวันที่ 16 พฤศจิกาเดี๋ยวเราค่อยมารีวิว แต่คิดว่ามีภาษาไทยอ่ะมันก็โอเคในการเล่นแล้วเนาะก็หลักๆคือจะประมาณนี้ แล้วก็มันจะมีอีกวิธีหนึ่งนะ คือเขาบอกว่ามันจะมีหลักๆเลยก็คือคนที่เติมเงิน 500 US ดอลลาร์ในภาคหนึ่งคือได้เล่นแน่นอนถูกไหมแล้วก็ซื้อ Support Pack ซึ่งยังไม่บอกราคา แล้วก็จะไปบอกอีกทีใน งาน live stream สดเนาะในเดือนพฤศจิกาใช่ไหมแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยนะครับมันคือเขาเคยประกาศมาแล้วว่ามีการลงทะเบียน ล่วงหน้าบนเว็บไซต์ POE 2 ใช่ไหมแล้วเขาอ่ะน่าจะเป็นการสุ่มสิทธิปล่อยทุกวันในการเล่นประมาณนั้น เพราะฉะนั้นคนที่เป็นสายฟรีเนี่ยอย่าลืมนะครับไปลงทะเบียนในเว็บไซต์ด้วยพิมพ์คำว่า POE 2 อ่ะอันแรกนั่นแหละเอาอีเมลไปลงทะเบียนอันนั้นอ่ะน่าจะเป็นการสุ่มผู้เล่นตามอีเมลประมาณนั้นนะผมคิดว่า แต่ผมมาเอาชัวร์ผมรอซื้อแพ็คเลย เพราะฉะนั้นส่วนตัวผมก็เลยมองว่า ถ้ามันเป็นราคาแบบประมาณแบบ 30 US 60 US 90 US อ่ะ มันยังพอแบบโอเค คนน่าจะเข้ามาเล่นได้เยอะขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะแต่ถ้าแพงกว่านั้นน่ะผมว่าคนน่าจะต้องตัดสินใจแล้วแหละ แล้วผมคิดว่าเขาน่าจะไม่กล้าขายราคาแพงชนกับ Diablo 4 นะเอออันนี้พูดในมุมมองผมแล้วกัน เพราะว่า คือถ้าไม่ใช่ Diablo แม่งก็ไม่กล้าขายขนาดนั้นน่ะเผลอๆเล่นแล้วก็แบบยังไงไม่รู้เนาะก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกัน เพราะฉะนั้นดีไม่ดีต้องไปรอเล่น ราคาแพงไม่แพงก็ต้องไปรอดูในเดือนพฤศจิกอีกทีนึงแล้วกันว่า ราคาจะเป็นประมาณไหนนะครับ เราจะมีสิทธิ์ได้เข้าร่วมแบบไหนบ้าง แต่ว่าหลักๆเลยคือคนที่เติมเงินเกิน 500 US ดอลลาร์ในภาคหนึ่ง แล้วก็คุณต้องซื้อ Support Pack เอา อีกวิธีหนึ่งเนี่ยอาจจะมีแบบลงทะเบียนล่วงหน้าหรือว่าไป คือผมคิดว่ามันน่าจะต้องมีวิธีนี้นะ ก็คือตัวเกมเปิดมาใช่ไหมวันที่ 16 พฤศจิกา แล้วมันจะมีสตรีมเมอร์ของฝั่งแบบฝรั่งอ่ะ น่าจะ stream ใน Twitch แล้วน่าจะมีดู Twitch แล้วสุ่มคนเอา key ในตัวนั้นอ่ะ ผมคิดว่าแม่งต้องมีอันนี้แน่เลย เออ เนาะหลักๆ จะประมาณนี้แล้วกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ สวัสดีครับ